ของสวยวันนี้ครับ พระสมเด็จพุทธชินราชหลังยันต์มินะนะ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอกันน้ำ 100% ครับ องค์นี้ยกมาเป็นของสวยเลยเพราะว่านี่ดูหน้าตาดิครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วหายากด้วยพิมพ์นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอเป็นพิมพ์สมเด็จ ส่วนใหญ่จะเจอพิมพ์สมเด็จนะครับ ที่เจอบ่อยกว่า แต่อันนี้เจอยากกว่าครับ แล้วผมบอกเลยเก็บเถอะรุ่นนี้ เพราะว่าราคาเคยเห็นประมูลโคตรแรงหลายพันนะครับ แบบ 6-7 พันเลย อันนี้นะพี่ๆ นี่ แล้วองค์นี้พิเศษด้วย คือมีโรยตะไบทองนะครับ เห็นไหมข้างหลัง เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูจะได้เห็นชัดๆ นะ เห็นไหม มีโรยตะไบทองด้วยนะครับ โรยหน้าโรยหลังเลย แล้วหลังเนี่ยโรยเยอะด้วย แล้วสวยมาก รุ่นนี้มินะนะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยโรย น้อยองค์ที่จะโรย ผมเดานะ โรยเนี่ยน่าจะทำพิเศษครับ อาจจะทำพิเศษ อาจจะทำพิเศษหน่อยๆ เพราะว่าเจอน้อยกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อปกตินะครับ แล้วก็จะมีมวลสารอยู่ข้างใน นี่ แล้วพระดูดิสวยไหม โคตรสวยเลย อ่ะ แบบนี้นะครับ แบ่งบูชา 2,500 ครับ นี่ ใครสนใจก็ทักเลยนะครับ TUNGFC8 ทักไลน์นะครับ หรือดูใต้คอมเมนต์ได้เลย ผมส่งช่องทางเพิ่มเติมมาให้แล้ว แบบนี้สะสมเลยครับ ของสวยแบบนี้นะครับ และพิเศษด้วย โอเค วันนี้สวัสดีครับ